สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น 11 ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น 11 ก็คือจะมีไลฟ์ให้ก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน TFEX เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน BTC จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคนทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ จะมีเนี่ย กดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คือเปิดพอร์ต XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ สำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย KTR ตรงนี้เนาะ KTRJ3 ก็จะเข้ามาในIB ของช่องตามผมลงทุน ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ BAEWANGBANK พอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็ ผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่1ออเดอร์ก็พอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือน ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูยังไงมีเป้าแนวต้านมาเป้าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะมาดูแผนทองคำหน้างานสำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันศุกร์ที่ 24 มกราคมตอนนี้เวลา 10:28 น.อันนี้ มาดูไอเดียที่เราทำไว้กันหน่อยเนาะเมื่อเช้าก็ส่งสัญญาณไปแล้วเรียบร้อยเนาะแผนจากเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานรอบกลางวันก็คือตรงนี้เมื่อวานรอบกลางวันเรามองว่าราคามีโอกาสที่จะอะไรฮะจะย่อลงมาทางไหนย่อลงมาที่แนวรับโซนล่างซึ่งจุดที่เราจะใช้ในการเล่น sell คืออะไรคือจุดหมุนของราคาโซนนี้เนาะมองว่าถ้ามันไม่ผ่านโซนนี้แล้วมีการวกกลับมาแถวๆ time frame 15 นาทีเกิดสัญญาณการกลับตัวปุ๊บเราสามารถที่จะเข้า sell โซนนี้ได้โดยใช้ 60 เป็นแนว stop loss ที่ให้ไอเดียไว้เนาะแล้วก็ ในไลน์กลุ่มก็แจ้งไปเรียบร้อยก็ชนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ไหลลงมาจนถึง target โซนล่างรอบแรกตรงนี้เนาะแล้วก็ แผนรอบเย็นนี่พอถึง กรอบโซนแนวรับโซนล่างก็คือให้ buy จากชุดตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วก็เด้ง rebound จน 15 นาที overbought ที่ให้ไว้แผนรอบเย็นก็คือตรงนี้เนาะนี่ขึ้นมาจน 15 นาที overbought ปื๊ด โซนเนี้ยถ้ามันไม่ผ่านคือถ้าไม่ผ่าน swing high ตรงนี้เราก็ยังคงเป็นการเล่นเด้ง sell จากชุดข้างล่างเพื่อลงไปหา target โซนล่างที่ 2736 2732 ซึ่งตรงนี้แหละเราสามารถที่จะเล่น buy ขึ้นมาแล้วก็ถือยาวได้ ยิ่งถ้ามัน break swing high ตรงนี้ขึ้นไปคือจะเกิดอะไรฮะ จะเกิดหัวขาขึ้นทันที ซึ่งเป้าหมายที่เรามองไว้ตั้งแต่เมื่อวานคือเท่าไหร่ฮะ 2777 จนถึง 2781 ซึ่งเมื่อกี้มาถึงเรียบร้อย เมื่อวานก็คือ ตอนที่มัน rebound ขึ้นมาชุดนี้เนาะเนี่ย แนวทางคือเรามองว่ามันจะขึ้นมาจน 15 นาที over ขึ้นมาเล่นหัวขาขึ้นของ 5 นาทีที่เป็นเป้า bull div ก่อนก็คือแถวๆสัก 26 2753 โซนนี้เมื่อคืนเนาะสุดท้ายก็ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็เกิดอะไรฮะเกิดหัวขาขึ้นของรอบ bull div แล้วก็ ขึ้นมาถึงแนวต้านย่อยตรงนี้มีการย่อนิดนึง และสุดท้ายตอนเช้าวันนี้ก็คือยิงรวดเดียวขึ้นไปจนถึงอะไรฮะจนถึงแนวต้านที่ให้ไว้เป็นเป้าใหญ่ของ time frame 4 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วที่ 2777 จนถึง 2781 โดยประมาณ เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือเรา sell มาแล้วเรียบร้อยตรงนี้เนาะแถวๆ2777 ตรงนี้เนาะ ส่วนตัว TFEX เนาะส่วนตัว TFEX วันนี้กรอบที่ให้ไว้ <coughs> ตามนี้เลยก็คือวันนี้เปิด แนวรับจริงๆของตัว TFEX ก็คือนี่กรอบนี้เนาะเรามองเป็นโซนก็คือโซนแรกก็คือโซนนี้โซนล่าง โซนล่างตรงนี้เรามองเป็นแนวรับนะแล้วก็เปิดกระโดดที่แนวอะไรฮะแนว volume ชุดนี้พอดีเลย แล้วก็วิ่งขึ้นรวดเดียวปึ๊ด ไปหาแนว gap เนาะนี่ก็คือตรงนี้เป็นจุดทำกำไรจริงๆคนที่ L ขึ้นมาก็คือควรปิด TP ตรงนี้ก่อนแล้วก็รอจังหวะย่อย่อยก low อีกทีหนึ่งตรงนี้เนาะเพื่ออะไรเพราะแนว gap ตรงนี้ยังไงมันมีนัยสำคัญเนาะ ย่อยก low ตรงนี้ได้ไปไหนฮะไปต่อขึ้นไปหา target ถัดไปเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่ โดยตอนนี้เนี่ยเห็นไหม5นาทีกำลังจะอะไรกำลังจะ oversold แล้วนะนี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว5นาที oversold แถวแถวแนว gap นี้น่าสนใจใครไม่มี L ก็เดี๋ยวมารอ L แถวแถวโซนนี้แหละ เพื่อไปทำกำไรแถวๆสัก 882 จนถึง 885 โดยประมาณเนาะสำหรับตัว TFEX ส่วนตัวทองคำหน้างานตอนนี้ใครที่ sell มาแถวๆโซนบนก็ลุ้นกันยาวๆ ทีนี้ไปวางไอเดียก่อนแล้วกัน วางไอเดียจริง แผนก็คือมันล้อตามอะไรฮะตามแผนที่ให้ไว้เมื่อวานเลยเราทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นตอนเราไลฟ์ประชุมแผนกัน ไปดูข่าววันนี้ก่อนอ่ะไปดูข่าววันนี้ข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง วันนี้ 10 โมงรู้สึกทางฝั่ง
ญี่ปุ่นเนาะ ทางฝั่งญี่ปุ่น 10 โมงวันนี้อันนี้วันนี้ 10 โมงวันนี้ ญี่ปุ่นขึ้นดอกนะนี่การตัดสินใจเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยคือญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นดอกที่ 0.5 basis point เนาะก็ จากเดิมอยู่ที่ 0.25 ตอนนี้ก็คือกลับมาเป็น 0.5 ก็มองว่า มีผลจริงมันจะมีคือ 10 โมงเนี่ยมันจะมีผลต่อตัวอะไรมันจะมีผลต่อตัว DXY เนาะ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทองเนี่ยไหลลง ทองไหลลงตอนไหนตอน 10 โมงพอดีแหละนี่ตรงเนี้ยแท่ง 10 โมงเห็นไหมเนี่ยชนแท่ง 10 โมงพอดีเลย ชนเสร็จปุ๊บทองลงทองลงแล้วไปดูย้อนไปดูตัว DXY นิดนึงว่า DXY เนี่ยเป็นยังไงเนาะDXY ไปตัว DXY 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 ก็ลงนะ เนี่ย DXY ก็ลงแต่ทองก็ลงนะเพราะนั้นทองเนี่ยมันลงตามเทคนิคเนาะตอนนี้คือทองเนี่ยน่าจะลงเป็นตามเทคนิคแล้วอย่างน้อยก็ 15 นาทีลงมาจนจิ้ม oversold ก่อนแล้วกัน ญี่ปุ่นคงดอกเรียบร้อย มีข่าวอะไรอีก ตอน 3 ทุ่ม 45 จะมีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เนาะแล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัด ภาคจัดซื้อภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการตอน 3 ทุ่ม 45 แล้วก็ยอดขายบ้านมือ 2 ตอน 4 ทุ่ม แล้วก็หลังเที่ยงคืนก็ไม่น่าจะมีข่าวสำคัญอะไรแล้วไปลุ้นกันต่ออาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนี่เห็นไหมหลังเที่ยงคืนไม่มีข่าวแล้วไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคากันเลยเดี๋ยวไปไล่ยาวๆไล่ คือมันเล่นตามไอเดียเนาะ ตอนนี้เนี่ย swing high สูงสุดก็คือกับจ่อที่จะ break high ซ้ายมือแล้วคือที่ 279 2790 ตรงนี้เนาะเนี่ย2790 ซึ่งเป็น all time high ของราคาทองคำเนาะ เดี๋ยวอยากไปดูตัวทองคำบ้านเรานิดหนึ่งนี่ทองคำบ้านเราเนาะว่าเฮ้ยราคาทองคำบ้านเราเนี่ย เมื่อเทียบกับราคาทองโลกเนี่ยมันจ่อที่จะ break high หรือเปล่าลองดูนะ นี่ทองคำบ้านเราก็จ่อ break high เนาะก็คือตอนนี้วันนี้ราคาทองคำบ้านเราอยู่ที่ 44,350 เนาะ swing high สูงสุดก็คือตรงนี้ 44,400 เนี่ยต่างกันแค่ 50 บาท คือถ้าวิ่งมาอีก 50 บาทก็คือ all time ก็คือ all time high ของบ้านเราเรียบร้อย ก็คือชนวิ่งขึ้นมาชน high เดิมแต่คือณตอนนี้เนี่ย เหมือนราคาก็ยังไม่ได้ปรับนะราคาทองคำ ยังไม่ได้ปรับก็ อาจจะอยู่แถวๆโซนบนนี่แหละแต่ว่ามีโอกาสที่มันจะพักตัวนะส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสที่มันจะพักตัวนะ week ยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะเช่นเดียวกันกับ time frame day เมื่อวานก็บอกแล้วว่าน่าจะเป็นแค่การทิ้งไส้เนาะนี่เป็นแค่การทิ้งไส้ลงมาเคลียร์ไส้ล่างที่ 22741 ซึ่งถ้าปิดวันน่ะมันปิด ต่ำกว่า 2741 นั่นแหละถึงมองว่า ไม่ดีแล้วถึงมองว่าไม่ดีแล้วแต่กลายเป็นว่าชุดนี้ก็คือเป็นการย่อปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อไปหา high ถัดไปเนาะ ไปหา high ของอะไร high ของจริงๆ เป้าขึ้นของ time frame day ยังอยู่นะ ถามว่า time frame day คือเท่าไหร่ก็คือ2 2 2815 โดยประมาณ เป็นเป้าถัดไปของตัวทองคำรอบนี้ แต่ถามว่ามันจะขึ้นไปเลยไหมคิดว่าน่าจะย่อก่อนแหละ ส่วนตัวนะบอกว่ามันจะเป็นการย่อก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่า day ยังอยู่ในฝั่งขาขึ้นนะ เพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไปจนอะไรฮะ time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไปจน ถึงเป้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สัญญาณที่เห็นตอนนี้มันยังค้างการย่อของ time frame 4 ชั่วโมงอยู่ 1 เที่ยวเนาะตราบใดก็ตามที่ย่อลงมาไม่หลุดสวิงล่างตรงนี้แถวๆสัก 26 2658แถวๆโซนเนี้ยยังไงก็คือย่อมายังไงก็เหอะ หลุด low ตรงนี้ก็เหอะเนี่ยมันจะลงเป็นการย่อของ 4 ชั่วโมงเพื่ออะไร เพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าถัดไปที่ 2815 โดยประมาณ ส่วนตัวตอนนี้นะ 4 ชั่วโมงก็คือขึ้นถึงเป้าเรียบร้อยแล้วที่เกือบเกือบ27.8 ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย 2 คือถ้าเป้า exactly เลยคือเท่าไหร่ฮะ2778แต่ว่าวัดคร่าวๆก็อยู่เนี่ยแถวๆ2778 วัดคร่าวๆก็คืออยู่ประมาณโซนนี้แหละ เป็นเป้าสุดซอยของ time frame 4 ชั่วโมงเนาะนี่ประมาณนี้ ส่วน time frame 1 ชั่วโมงtime frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้ 1 ชั่วโมงเนี่ยไปดูข้างล่างก่อน 1 ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณที่เราเห็นคืออะไร คือ bearish คือ bear div มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เห็นไหมเกิดสัญญาณ bear div คือ new high ก็จริงแหละแต่สัญญาณ bear div เกิดเนี่ยตรงนี้เป็น hidden บอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยว่า new high แน่ๆแหละ <laughs> ตรงนี้ new high แน่ๆ มันจะขึ้นต่อไปหาประมาณอยู่ที่ว่าเราถือทนหรือเปล่าเนาะอยู่ที่ว่าเราถือทนหรือเปล่าเนี่ยปุ๊บ ชน oversold เนี่ยทำ hidden ทำ hidden นี่แหละขึ้นไปยิง new high เป็นอันนี้เป็นแค่การเคลียร์คนจริงๆ แล้วก็เคลียร์เคลียร์เพื่ออะไรฮะขึ้นต่อ ชนเส้นอะไรฮะเมื่อวานชนเส้นส้มพอดี 2735 แล้วก็ยิงยาวขึ้นไปเลย ทีนี้ต้นรอบของ time frame 1 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้เนาะโดยมีเป้าหมายในการขึ้นที่เป็นเป้าสุดซอยอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ2761 ตรงนี้ ไอ้2753แถวๆโซนนี้เนาะ นี่2753แถวๆโซนนี้นี่คือเป้าสุดซอยของต้นรอบของ time frame 1 ชั่วโมง แล้วก็เป้าหัวขาขึ้นของรอบ bull div ของ time frame 1 ชั่วโมงก็คือตรงนี้ นี่ตรงนี้เป้าหมายในการขึ้นคือเท่าไหร่ 2762 ซึ่งขึ้นมาชนสุดซอยเสร็จปุ๊บเกิดการย่อ 1 ช่วง Fibo ปั๊บแล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็ไปหาเป้าหมายถัดไป เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรฮะตรงนี้คือหัวขาขึ้นของชุดขู่นะตัวนี้คือหัวขาขึ้นของชุดขู่เดี๋ยวมาวัดต่อแล้วกันว่าเป้าหมายของชุดขู่เนี่ยมันจะไปได้ถึงเท่าไหร่โดยประมาณ แล้วก็ ชุดสวิงชุดนี้ มันก็ขึ้นไปชนแถว 261.8 ที่เท่าไหร่ฮะ2762 276นี่ประมาณนี้ ตอนนี้คือเบรกขึ้นไปแล้ว ตอนนี้คือถ้าเราตัดรอบ cycle ของรอบ RSI คือ oversold สุดท้ายอยู่ตรงนี้เห็นไหม การย่อนี่ขึ้นไปจึ๊ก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  นี่ตรงนี้เนาะปุ๊บสวยเสียทรงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เบรกเอาขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คืออะไรฮะคือชุดหลังเรามองเป็นชุดหลังเนาะโดยเราวัดจากหัวสวิงตรงนี้ นี่เป้าหมายไกลๆคือแถวโซน 350% ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 2786 แต่ว่าถ้าเราวัดจากสวิงชุดนี้ขึ้นไป จะอยู่แถวๆสัก 2781 ซึ่งตรงนี้เราใช้เป็นอะไรฮะ เราใช้เป็นแนวต้านของวันนี้เนาะ เพราะนั้นหน้างานตอนนี้เป็นไงนี่ อีกอย่างหนึ่ง ย่อยก low เราวัดตรงนี้ก่อน เราวัดตรงนี้ก่อน นี่ 2 2 7 2 2 7 7 8เรากลับตรงนี้กลับตรงนี้ นี่ กับ 2 2780 2778 กับ 2780 ยังคงเป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราก็มีอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ 2781 2781 เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้เราเห็นเขียวยาว ถ้าเรา sell มาแล้วที่ 2777 เมื่อกี้เนาะ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดฐานล่างตรงนี้รูหัว PP ตรงนี้มันยังคงเป็นการย่อเพื่ออะไรฮะ เพื่อขึ้นต่อเพื่อทำ divergence ของ time frame ย่อยนะ ทำ divergence ของ time frame ย่อย อ่ะเดี๋ยวผม ตีโซนไว้ก่อนแล้วกันที่ 2778 เป็นแนวต้านของวันนี้นะ 2778 จนถึง 2782 นี่ 2778 จนถึง 2782 อ่ะประมาณนี้ ส่วน time frame 15 นาทีอ่ะเรามาดู time frame 15 นาทีเมื่อวานลงมาจนเลยฮะ เมื่อวานลงมาจน RSI oversold ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำอะไรฮะทำ bullish divergence แล้วก็ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เห็นการย่อของ 15 นาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันย่อของ 15 นาทีปุ๊บ ย่อเสร็จปุ๊บ oversold แล้วไม่หลุดฐานล่างตรงนี้ มันยังคงเป็นการย่อยก low เพื่อไปไหน เพื่อไปต่อไปหา target ถัดไปก็คือตรงนี้แหละ โซนบนตรงนี้แหละ ต้นรอบของ 15 นาทีอยู่ตรงไหน คือตรงนี้ นี่ต้นรอบ 15 นาทีคือตรงนี้ เห็นไหมเป้าหมายถัดไปคือเท่าไหร่ นั่นแหละ 2784 โอ้โห เพราะนั้นถ้าย่อปุ๊บเนี่ยเป้าหมายถัดไปคือวิ่งไปถึงตรงนั้นได้เลยนะ 2784 เดี๋ยวผม ตีโซน มันเหมือนกับตอนที่มันลงมาตรงนี้มันจะจิ้ม oversold ด้วยนะ เดี๋ยวผมตีอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ ยิงหาเป้า 161.8 เอา 27 27 27 78 เดี๋ยวนะ ตึกตึกตึกชุดนี้ ชุดนี้เนาะชุดนี้เนาะ อันนี้ของเมื่อวานRSI oversold อยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ RSI oversold อยู่ตรงนี้ ย่ออยู่ตรงนี้อันนี้ ตรงนี้นะปุ๊บ ย่อตื้นนะตรงนี้นะ นี่ อ่ะวัดเป้าขึ้นไป 261.8 อยู่ไหน 2766 แล้วก็ 2787ยังไม่มีนัยยะ ยังไม่มีนัยยะ ใช้สวิง ชุดนี้ ชุดนี้มี bear div ด้วย ลองวัดเป้า ของชุดนี้ขึ้นมาเนาะ Target ถัดไป ก็มันไปลงเอาตรง 2783 2784 หมดเลยนะ อย่างชุดตรงนี้เองก็ อย่างชุดตรงนี้เองก็ 261.8 ก็คือ 2784 เผลอมันจะขยับขึ้นไปหาโซนบนนะผมเปลี่ยนขยับเป็น 2784 ตรงนี้เนาะ จนถึง 2780 2780 เพราะถ้าย่อยังไงถ้าเราเห็น 15 นาที oversold ปุ๊บ hidden ปุ๊บให้รู้ไว้เลยว่า ย่อปุ๊บไปต่อไปหาเป้านี้แหละเนี่ยเป้านี้แหละแล้วก็จะเกิด bear div ของ time frame 15 นาทีนั่นแหละถึงค่อยลงจริงนะถึงค่อยลงจริง ย่อได้ วันนี้ทำ low ไว้ที่เท่าไหร่ฮะวันนี้ทำ low ไว้ตรงแถวๆโซนนี้เนาะ วันนี้ทำ low ไว้ตรง 2753 volatile เรามองถึง volatile ของตลาดก่อน volatile ของตลาดเรามองถึงวันนี้เล่นกันไปแล้วเท่าไหร่ 23 เนี่ยถ้าขึ้นต่อข้างบนก็แค่ 25 ประมาณสัก 25-30 เหรียญเพราะนั้นอยู่ในกรอบ volatile พอดี วันนี้เมื่อคืนทรัมป์ก็ออกมาพูดในโพเดียมด้วยเห็นไหมแล้วก็ ทำให้ทองลง ขึ้นทั้งบิตคอยทั้งอะไรนั่นขึ้นหมดเลยนะเมื่อคืนนะ นั้นแนวต้านก็อยู่โซนบนตรงนี้แหละแนวต้านอยู่โซนบนตรงนี้แหละส่วนแนวรับแนวรับตอนนี้เรายังไม่เห็น swing low ของ time frame 15 นาทีเนาะ เราจะใช้ low นี้เราจะใช้ low นี้เป็นแนว stop loss ไว้ก่อน 2751.43 เป็น low นะ 2751.43 เป็นแนวรับ เรามองว่าอะไรฮะเรามองว่ามันจะย่อมาที่หัว PP ซ้ายเดี๋ยวขอดูแนว volume นิดนึงเนาะ แนว volume จากชุดที่มัน break out ขึ้นมานี่ เห็นไหมเพราะนั้นไม่ควรหลุดฐานล่างตัวนี้เพราะมันมีแนว volume ชุดใหญ่อยู่ตรงนี้ ถูกไหมมันไม่ควรหลุดนั้นเราจะใช้แนวเราจะเล่นย่อ buy ขึ้นไปของ time frame 15 นาทีโดยใช้หัวสวิงตรงนี้เนาะ2หัว PP ซ้ายตรงนี้นี่หัว PP ซ้ายตรงนี้ 2758 2758 จนถึง 2762 นี่หัวสวิงชุดนี้เราใช้เป็นแนวรับรอบกลางวันวันนี้ ย่อลงมาย่อลงมาถ้า 15 นาทียก low ตรงนี้ได้มองขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปตรงนี้แล้วเราค่อยเล่น sell จากชุดบนนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อยิง sell รอบค่ำลงมาหา target โซนล่างเนาะเดี๋ยวไอเดียรอบกลางวันเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีในแผนรอบเย็นเนาะอ่ะแผนรอบกลางวันประมาณนี้ฮะมองคือเราควรมี sell มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ2777 เมื่อกี้เนาะ2777ควรมี sell มาแล้ว โดยที่เราจะใช้ เราจะใช้คือ all time high มันอยู่ที่ 2790 เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 2790 เป็นแนว stop loss นี่ all time high มันอยู่ที่ 2790 นะ โอเค กรอบรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ครับTFEX 5 นาที oversold แล้วนะ ยก low แล้วด้วยนะ ก็พร้อมที่จะขึ้นต่อได้ ซึ่งถ้ามัน break high นี่เนี่ย break high ยอดนี้ได้นะ เป้าหมายก็ประมาณสัก 883 โดยประมาณ อ่ะลุ้นแล้วกันว่าวันนี้จะไปถึงไหมเนาะ นี่เพิ่งจะแค่ 10โมง45 นาทีเอง อ่ะลุ้นกันต่อ โอเคฮะ แผนทองคำประมาณนี้ เดี๋ยวผมรับดูตัวอักษรแป๊บนึงเนาะ อ่ะโอเค แผนวันที่ 24 เนาะ แผนวันที่ 24 ก็คือล้อมาตามแผนของเมื่อคืนเมื่อวันตอนที่เราไลฟ์แผนกันเนาะก็คือขึ้นมาจนถึงแนวต้านเรียบร้อยแล้วโซนนี้ก็มองถึงการย่อก่อน 1 เที่ยวตรงนี้เนาะแล้วก็การย่อ 1 เที่ยวตรงนี้นี่การย่อ 1 เที่ยวตรงนี้เนี่ยเรามี sell ตรงนี้มาแล้วเนาะเรามองถึงการลงมาจน 15 นาที oversold ซึ่งแนวรับที่ให้ไว้วันนี้ก็คือหัว PP ซ้ายตรงนี้เนาะที่ 2758 2762 ย่อลงมา oversold เห็น oversold นะแต่ถ้าอาจจะลงมาไม่ถึงให้เห็น oversold oversold เสร็จปุ๊บย่อไม่หลุดที่ 2751 มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาอะไรฮะ ไปหา target ถัดไปที่ 2780 ถึง 2784 ซึ่งเป็นเป้า cluster ทั้ง 4 ชั่วโมง H1 แล้วก็ M15 ตรงนี้เนาะ โดยเราจะใช้ all time high ที่ 2790 เป็นแนว stop loss อ่ะ แผนวันนี้ก็คือเล่นเด้ง sell ที่แนวต้าน แล้วก็ย่อเด้ง sell ที่แนวต้านเป็นกลยุทธ์หลัก แต่ส่วนถ้าย่อก็คือถ้าจะ buy ก็คือต้องให้ย่อ buy ที่โซนแนวรับเนาะ โอเคฮะ ขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ